สนับสนุนโดยซอสปรุงรสตราภูเขาทอง เพราะทุกจานมีเรื่องราว
คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทองแซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีค่ะ รับชมทันข่าวเวลา 12 นาฬิกากันสักครู่ค่ะ รัฐบาลชวนผู้ปกครองดูแลสุขภาพเด็กไทย หลังพบเป็นโรคอ้วนอันดับ 3 ของอาเซียน นายอนุกูล พฤกษานุศักดิ์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเผยข้อมูลน่าห่วงจากสสส.ว่าเด็กไทยเป็นโรคอ้วนสูงเป็นอันดับ 3 ของอาเซียน สาเหตุหลักจากพฤติกรรมการบริโภคอาหารหวานมันเค็ม ซึ่งนำไปสู่โรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือ NCDs เช่นเบาหวานมะเร็งและโรคอ้วนลงพุงที่ฆ่าชีวิตคนไทยเกือบ 400,000 คนต่อปี นอกจากนี้ยังพบคนไทยป่วยโรคไตเรื้อรังกว่า 1 ล้านคนโดยรัฐบาลจึงเร่งร่วมมือกับภาคีเครือข่ายทั้งระดับชาติและท้องถิ่นขับเคลื่อนงานสร้างเสริมสุขภาพตามแนวคิดสามเหลี่ยมสมดุลมุ่งเสริมศักยภาพเด็กนักเรียนผ่านเมนูอาหารกลางวันโภชนาการครบถ้วนและพัฒนาโครงการอาหารปลอดภัยในผู้สูงอายุโดยตั้งเป้าขยายผลสู่กลุ่มแกนนำผู้สูงอายุภายในปี 2568 เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตและลดอัตราการเกิดโรคติดต่อไม่เรื้อรังอย่างยั่งยืน ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 38 โดยกรมทหารพรานที่ 32 นำกำลังพลลงพื้นที่บรรเทาทุกข์แก่ประชาชนในพื้นที่ประสบอุทกภัยจากเหตุน้ำป่าไหลหลากที่บ้านนาขวางหมู่ 5 ตำบลบ่อเกลือใต้ อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านเป็นวันที่ 2 โดยมีประชาชนได้รับความเดือดร้อน 24 ครอบครัวที่ตั้งบริเวณที่ลาบลุ่มริมน้ำมางแม้ล่าสุดระดับน้ำกลับสู่สภาวะปกติแล้วแต่ยังคงสภาพความเสียหายโดยกำลังพลได้ช่วยเหลือทำความสะอาดดินโคลนท่อนไม้และเศษขยะที่ถูกกระแสน้ำพัดมาทับถมในบ้านพร้อมช่วยเคลื่อนย้ายทรัพย์สินภายในบ้านให้กลับคืนสู่สภาพเดิม
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพเส้นต้องเหนียวนุ่มอร่อยฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดาใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพเนื้อต้องไม่แข็งไปไม่นิ่มไปกินแล้วอร่อยติดใจ
โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น
โอ้โห คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ็ง
หมดเวลาของทันข่าวในวันนี้แล้วนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมดิฉันธิดารัตน์ ภัทรนาวิกลาไปก่อนสวัสดีค่ะ